สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับวันนี้แขกของเราเป็นเจ้าของกิจการค้าทองล่วงหน้านะครับถ้าพูดถึงค้าทองล่วงหน้าหลายคนอาจจะมองในเรื่องของการเก็งกำไรการมองเรื่องผลตอบแทนสูงๆแต่ทุกวันนี้นี่เป็นเรื่องที่เข้าใจกันดีขึ้นครับว่าการลงทุนเรื่องเกี่ยวกับทองคำไม่ว่าจะเป็นการซื้อทองคำแท่งหรือตลาดล่วงหน้าก็ตามนั้นถือเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่มั่นคงและวันนี้ผู้ที่บริหารกิจการซึ่งเราจะไปสัมภาษณ์พูดคุยกันนั้นก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่ทำธุรกิจเพื่อความร่ำรวย แต่ว่าทำธุรกิจบนพื้นฐานของความพอเพียงพอเพียงอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแขกของเราวันนี้ครับ
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ ป เรื่องง่ายๆผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับ ก็อย่าซิ่งมากสิคะ มันเป็นน้ำมันปลูกต้นไม้เยอะๆทำให้ไม่ร้อน ขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับ คัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะรีไซเคิลครับ ใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณมนตามชื่อเล่นนะฮะ
ค่ะ
คุณมนปัจจุบันก็เป็น CEO ของบริษัท YLG Bullion and Futures
ค่ะ
ก็เป็นบริษัทค้าทองคำล่วงหน้าตลาดอนุพันธ์นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอาจจะพูดได้ว่าเป็นธุรกิจที่ก็เริ่มกันมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ละเรื่องเกี่ยวกับทองคำนะฮะ
ใช่ค่ะ
อาจจะพูดได้ว่าอีกหรือไม่ครับว่าคุณมนนี่ก็เกิดมาบนกองเงินกองทองใช้ชีวิต
เพราะว่าค้าทองใช่ไหมเลยก็ <laughs> เลยเกิดบนกอง
เพราะว่าค้าทองเนี่ยนะฮะ ใช้ชีวิตเนี่ยตั้งแต่เด็กมาจนกระทั่งมาทำงานเนี่ยบนกองเงินกองทองนะ
ค่ะ ค่ะก็เห็นเอาเป็นว่าเห็นของสวยงามตั้งแต่เด็กแต่ถามว่าใส่เยอะไหมนี่แทบจะใส่ไม่ค่อยได้ใส่เลยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอย่างตอนที่เริ่มเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่ทำจิวเวลรี่เราก็จะเห็นจิวเวลรี่อยู่ละส่วนมากแต่โดยปกตินะคะผู้หญิงเนี่ยถ้าเห็นพวกต่างหูสวยๆ
อืม อืมอืม อืมอืม
สร้อยสวยๆเขาก็จะอยากได้ใช่ไหมแต่เรานี่ตั้งแต่เด็กเราจะรู้สึกว่าถ้ามาอยู่บนตัวเราเนี่ย
อืม มันมองว่าเป็นธุรกิจเป็นสินค้าอย่างหนึ่งที่เรา
ใช่ใช่ค่ะเราก็จะรู้สึกถ้าเราเอาดึงออกมาจากถาดแล้วมาใส่อยู่ในมือเนี่ยอาจจะขายไม่ได้แต่ถ้าเรายังทิ้งไว้ที่ถาดเนี่ยค่ะ
หารายได้อยู่ อืม อ๋อ อืม
สร้อยเส้นนี้อาจจะได้สักออเดอร์สัก10ชิ้น30 ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะแหวนเนี่ยถ้าเราไม่เอามาแล้วปล่อยมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะ
อืมอืม อืม
อาจจะทำมูลค่าได้มากกว่าก็เลยเป็นอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กเลยพวกจิวเวลรี่หรือพวกนั้นก็จะไม่เยอะมากถ้าต้องเอามาใส่เองอะนะคะ
อืม อืม ครับคุณมนก็จบปริญญาตรีทางด้านบริหารธุรกิจแล้วก็ปริญญาโท
ค่ะใช่ค่ะ
MBA จากอังกฤษนะฮะแล้วก็กลับมาบริหาร
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก่อนจะมาบริหารนี่ก็เรียกว่าผ่านการฝึกงานในกิจการตัวเองมาอย่างต่อเนื่องเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝึกยังไงบ้าง
แล้วแต่ค่ะมีตั้งแต่ก็งานทั่วไปนะคะงานพวกชั่งน้ำหนักเช็ดกระจกพวกนั้นก็ทำหรือว่าอย่างงานนับเพชรอย่างเงี้ยค่ะนับเพชรนี่เหมือนฟังดูดีนะคะนับเพชรแต่เพชรนี่ไม่ใช่เม็ดละกะลัดนะคะ
อืม อืมอืม อืม
เม็ดละประมาณ0.005อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ต้องใช้ความละเอียดมาก
คือ เม็ดเล็กมากแล้วเวลานับทีนึงอะค่ะก็คือเราต้องทวนสต็อกคือคุณแม่ก็จะมีพี่ที่เขาทำอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราปิดเทอมเขาก็จะให้ไหนมาปีนี้อะหน้าที่ของลูกคือ
อืม อืมอืม
มาทวนสต็อกว่าของมันครบไหมทวนสต็อกคือเราก็ต้องนั่งนับอย่างนั้นไปเรื่อยๆค่ะวันหนึ่งก็
อืม
สมมติว่ามาถึงเริ่ม 10 โมงประมาณ 5 โมงเย็นถึงเสร็จก็ออกไปทานข้าวกลางวันกลับมาก็อยู่อย่างนั้นทั้งเทอมก็มีหน้าที่ในการนับเนี่ยค่ะ
อืม เป็นฟังดูแล้วก็เป็นงานที่น่าเบื่อหน่ายแต่มันเป็นความจำเป็นใช่ไหมเพราะว่าขาดเป็นเม็ดเดียวนี่มันก็
แต่ก็ถือว่า ค่ะต้องทำ ใช่เพราะบางทีพอเวลา
ค่ามหาศาล
ก็ถือว่าเรามาช่วยเขาตรวจสต็อกว่าของเนี่ยมันครบหรือเปล่าแต่เวลาบางคนฟังแล้วเขาดูดีนะคะว่านับเพชรแต่เพชรเนี่ยด้วยความที่พอมันเม็ดเล็กถุงนึงเนี่ยก็ตกประมาณ10,000เม็ดละเวลาเราก็ต้องนั่งนับไปเรื่อยมันตรงไหมไม่ตรงเริ่มใหม่ไม่ตรงเริ่มใหม่ค่ะ
อืมอืม ครับ อืม นั่นน่ะสิผมเคยไปดูตลาดเพชรที่เทลอาวีฟ
ค่ะ
ก็เห็นทุกคนก็ง่วนอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
กลางมาแล้วก็แกะปิดใส่ห่ออะไรนะฮะเอามานั่ง
ใช่ก็อย่างนั้นนะคะ
นี่คือการนับเพชรนะฮะ
การนับใช่แล้วก็อย่างถ้าบางทีเสาร์อาทิตย์เวลาคุณพ่อคุณแม่ต้องไปซื้อพลอยไปจันทบุรีเด็กๆนะคะเราก็ไม่ค่อยรู้แต่เขาก็เอาเราไปด้วยก็ขนกันไปเสาร์อาทิตย์เขาก็ไปนั่งเปิดโต๊ะรับซื้อพลอยเราก็จะไปนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นนะคะบางทีถ้าเขาว่างเขาก็ให้เรานั่งนับพลอยเวลารับของหรืออะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเบื่อเขานั่งต่อรองกันเราก็หลับอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อืม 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 ครับ ก็จากจิวเวลรี่ก็มาทำเรื่องทองคำแท่งอะไรต่างๆนะฮะจนกระทั่งมาเป็นตลาดล่วงหน้านะฮะถือว่าเป็นธุรกิจที่ทำง่ายทำยากยังไงในความเห็นที่สัมผัสงานมาตั้งแต่ระดับพื้นฐานเลยมาจนกระทั่งกลายเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดขององค์กรละ
ทองคำใช่ค่ะ ค่ะ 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 ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ท้าทายแล้วกันค่ะเป็นธุรกิจที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับตัวตลอด
อืม
มันก็ทำให้มีมุมมองหนึ่งตั้งแต่มนทำงานมานะคะมนรู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกธุรกิจมีความยากของในตัวธุรกิจเองแต่มันแล้วแต่ว่าเราได้ลงไปเยอะแค่ไหนเราได้เข้าไปเห็น
อืม
detail ได้เข้าไปสัมผัสมากแค่ไหนเราได้มีการปรับเปลี่ยนยังไงแล้วก็ไม่เชื่อในเรื่องของสูตรสำเร็จในการทำธุรกิจเพราะทุกๆธุรกิจมันมีจุดของแต่ละอันที่ไม่เหมือนกันอย่างเราเรียนมาค่ะก็แบบหนึ่งแต่พอเราเริ่มใช้กับชีวิตจริงมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งถามว่าสนุกไหมคือแล้วแต่ว่าเวลาที่มันมี
อืม อืม อืม
challenge เข้ามาอย่างหนึ่งเนี่ยเราเลือกที่เราจะมองว่าเป็นอุปสรรคหรือเราเลือกที่เราจะมองว่ามันเป็นโอกาสหรือเราเลือกที่มองแล้วแต่เราอะค่ะว่าเราจะเลือกที่เราจะมองออกมาเป็นในด้านไหนแต่ก็โดยรวมตั้งแต่ทำมาก็สนุกนะคะในช่วงประมาณ10กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
อืม อืม ครับ ความยากของธุรกิจที่ทำนี่คืออะไร
ก็จะมีความยากหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างตอนที่เราเริ่มธุรกิจใหม่การหาลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนแรกสิ่งที่เราต้องทำคือการหารายได้เข้ามาก่อนพอเราเริ่มได้รายได้เราผ่านจุดนั้นไปแล้วต่อมาเราก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมภายในแล้วว่าจะทำยังไงหลังจากที่เรามีรายได้เราจะคุมต้นทุนของเราให้ได้ทำยังไงให้เกิดผลกำไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็จะเป็น
อืม อืม อืม
step ไปพอเราคุมต้นทุนได้ทำยังไงที่เราจะขยายรายได้ของเราพวกนี้ค่ะมันก็จะวนอยู่ประมาณนี้ค่ะ
อืม ตัวคุณมนเองมีหลักในการบริหารธุรกิจหรือทำธุรกิจอย่างของ YLG Bullion Futures อย่างไร
ค่ะ หลักในการทำงานมองเป็นในเรื่องของการผสมผสานมากกว่าค่ะไม่ได้เป็นตายตัวว่าจะต้องใช้แบบนี้เท่านั้นแต่ก็คือมองไปในเรื่องของการปรับในเรื่องของการเปลี่ยนนะคะไปเรื่อยๆคืออะไรที่ดีเนี่ยค่ะเราก็เอาเข้ามาใช้อะไรที่เราใช้แล้วบางจุดที่เรามองว่ามันใช้ไม่ได้ผลเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
เราก็ค่อยเปลี่ยนไปมองไปในเรื่องของการหาอะไรใหม่ๆเข้ามาวิธีการทำงานใหม่ๆอย่างเวลาที่ทำงานเนี่ยค่ะจะชอบหาคนที่มีประสบการณ์มาร่วมทำงานด้วยเพราะอย่างเราเองเนี่ยค่ะเริ่มมาหรือจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมองว่ายังเด็กในการทำงานประสบการณ์เนี่ยไม่มากในแต่ละอุตสาหกรรมดังนั้นเองเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ทุกๆอุตสาหกรรมก็จะมีคนที่เป็นคนที่ชำนาญในแต่ละด้านหรือในแต่ละตำแหน่งที่มีอยู่เราก็จะพยายามหาคนที่เป็นมืออาชีพเข้ามาช่วยเราบริหารค่ะ
ครับ ฮะ ธุรกิจเป็นธุรกิจที่เริ่มมาจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็ตัวรุ่นเรา
ค่ะ
ไอ้ความแตกต่างระหว่างรุ่นเนี่ยมันก็ย่อมมีบ้างเป็นธรรมดานะฮะ
ค่ะ
อะไรที่เราใช้หลักในการบริหารจัดการเนี่ยอะไรที่เราคิดว่าสมัยที่คุณพ่อคุณแม่วางไว้เป็นเรื่องดีตัวเราอาจจะมีอะไรที่แตกต่างไปจะมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยระบบของการบริหารงานจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ของเก่าของใหม่เนี่ยมันมีอะไรที่จะขัดแย้งกันได้ไหม
มองว่า ค่ะ มองว่ามันต้องเอามาผสมกันมากกว่าค่ะเพราะว่าอย่างช่วงแรกๆเรียนจบมาปี2ปีแรกยอมรับเลยว่าไฟแรงแล้วก็
อืมอืม
เราเรียน MBA อะค่ะ
อยากจะเปลี่ยนหมดนะ
ตามหนังสือ
อืมอืม
บอกว่าต้องทำยังไงบ้างเราก็กางตามหนังสือทำงานพอทำไปเรื่อยคือคุณพ่อคุณแม่เป็นคนให้โอกาสลูกอยากลองอะไรเขาปล่อยให้ลองแต่ว่าลองเสร็จถ้าพลาดคุณต้องรับผิดชอบเองพวกนี้ค่ะเราก็เริ่มลองพอลองเสร็จเราก็เออเนอะเขาเคยบอกเราแล้วว่าเขาใช้วิธีนี้มันไม่ได้ผลแต่บางทีเราก็อยากจะลองนะคะเพราะเรา
อืมอืม อืมอืม อืม อืม
open the book ทำงานอย่างนั้น
อืม
พอไปเรื่อยเราก็เลยเริ่มรู้สึกเลยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้วิธีการทำงานจนถึงทุกวันนี้คือทุกงานที่เราทำเราจะหาคนที่มีประสบการณ์และมืออาชีพเข้ามาทำกับเราด้วย
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นการเปิดบริษัทใหม่ก็จริงแต่คนคนนี้เคยอยู่ในธุรกิจนี้มาก่อนผ่าน cycle ของธุรกิจเพราะทุกๆธุรกิจจะมี
อืม
cycle ของเขาเองนะคะ
อืม
ผ่านจุดช่วงต่างๆมาดังนั้นเวลาทำงานคนรุ่นใหม่จะเป็นคนที่มีไอเดียใหม่ๆจะไฟแรงจะเดินหน้าอย่างเดียวแต่คนรุ่นเก่าสิ่งที่เขามีและคนรุ่นใหม่ไม่มีคือประสบการณ์เขาอยู่ข้างหลังเขาจะคอยเป็นคนระวังหลังให้เป็นคนคอยดูให้อย่างเงี้ยค่ะดังนั้นทุกวันนี้การทำงานเราจะเน้นว่าในองค์กรที่เราทำเราอยากจะมีคนทั้งสองกลุ่มมันจะได้มีการ
อืมอืม อืม อืม
balance กัน
จนถึงขนาดนี้ถือว่าคุณพ่อคุณแม่ยังเป็นที่ปรึกษาใหญ่ของเราไหม
เป็นค่ะเป็น
แล้วมีอะไรไหมที่เราคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ฟังเราอยู่เหมือนกันงานบางอย่างบางเรื่องที่เราตัดสินใจ
ค่ะ
รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจที่คุณพ่อคุณแม่คนรุ่นเก่าให้การยอมรับ
มองว่าการทำงานที่ทำกับคุณพ่อคุณแม่เป็นในลักษณะของการแชร์ไอเดียกันมากกว่าค่ะก็มีหลายอย่างที่เราทำไปแล้วเขาชอบแต่ก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่เราทำแล้วเขาก็ไม่ชอบก็มองว่ายังไม่ได้มองก็คือค่อยคงเป็นลักษณะของการค่อยๆทำไปค่ะ
อืม อ๋อแต่สไตล์ของคุณพ่อคุณแม่คือว่าถึงรู้ว่าลูกอาจจะทำแล้วอาจจะพลาดได้แต่ว่าก็จะลองให้ทำ
ค่ะใช่แต่เขาก็จะบอกก่อนนะคะใช่เขาก็จะบอกก่อนว่าถ้าอยากลองวิธีนี้
เพื่อที่จะได้เก็บรับบทเรียนด้วยตัวเอง
you ทำได้นะแต่ถ้าทำเนี่ย
อืม
you ต้องลองดูนะความเสียหายมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้ว you จะบริหารมันยังไงพวกเนี้ยค่ะมันก็เป็นอะไรที่เขาก็คอยสอน
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยโดยปกติสอนเรื่องการทำธุรกิจแล้วสอนเรื่องการใช้ชีวิตด้วยไหม
สอนค่ะ
สอนเรื่องการทำธุรกิจนี่ก็พอทราบแหละนะฮะเพราะว่างานที่บริษัทมันก็มีหน้าที่ต่างๆมากมายก็เห็นว่าตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็มักจะให้ไปทำงานหน้าที่นู้นหน้าที่นี้บ้างหน้าที่เล็กหน้าที่ใหญ่ทำมาหมดละแต่เรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สอนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ การใช้ชีวิตอย่าง
ให้อยากใช้คำว่าสอนให้คำแนะนำยังไงบ้าง
ค่ะ อย่างยกตัวอย่างแล้วกันนะคะอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเป็นลักษณะของพ่อแม่ที่ ที่ถือว่ามนเองก็โชคดีนะที่คุณพ่อคุณแม่เป็นคนชอบให้โอกาสไม่ได้เป็นลักษณะของการบังคับ
อืม
ว่าถ้าลูกเรียนจบแล้วลูกต้องไปต่ออันนี้
แต่คุณพ่อคุณแม่นี่ก็เป็นคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยนะอืม
ค่ะถือว่าวิธีความคิดในการใช้ชีวิตของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างให้เรา
อืม
ก็เลยทำให้อย่างเนี่ยค่ะทุกอย่างที่เราเลือกทำในชีวิตเนี่ยก็คือส่วนมากแล้วเราก็จะเป็นคนเลือกเองเราจะเป็นคนตัดสินใจเองแต่เขาแค่จะให้คำแนะนำว่าถ้าเป็นวิธีนี้ออกมาจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเราเองที่เป็นคนตัดสินใจ
อืม
ดังนั้นเขาก็จะสอนว่าทุกอย่างที่คุณทำที่เราเลือกทำเนี่ยค่ะไม่ว่าจะมีข้อดีอะไรเกิดขึ้นหรือข้อเสียอะไรเกิดขึ้นคุณต้องรับกับ consequence ของมันได้เพราะคุณเป็นคนเลือกเองเขาไม่สามารถเลือกให้ได้ว่าชีวิตของเราเราต้องเดินไปทางนี้เท่านั้นแล้วมันจะออกมาดีแต่ว่าสิ่งที่เขาแนะนำคือสิ่งจากที่ประสบการณ์ของเขาซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ถูกก็ได้แต่เขาก็ไม่อาจจะไม่ผิดก็ได้แต่ว่าก็เป็นการตัดสินใจของเราเอง
อืม อืม คุณพ่อคุณแม่ใช้ชีวิตแบบไหนค่อนข้างเรียบง่ายไหมสมถะไหมอืม
เรียบง่ายค่ะใช่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะก็โดยรวมก็ยังทำงานคุณพ่อคุณแม่เป็นคนทำงานหนัก
อืม
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กที่เราเห็นจนถึงปัจจุบัน
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการให้เวลากับครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
นะคะซึ่งอันเนี้ยก็คือพ่อแม่ก็จะพูดเสมอในเรื่องของวันหยุดเองเนี่ยค่ะก็คือการเจอครอบครัวหรือว่าอย่างการให้เวลากับครอบครัวเยอะๆเพราะว่าอย่างเราเองยังเป็นลักษณะของธุรกิจครอบครัว
อืม
เราเห็นว่าทุกวันนี้ที่ธุรกิจเราประสบความสำเร็จได้หนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือความรักกันความกลมเกลียวในครอบครัวนะคะก็เป็นตัวหนึ่งค่ะ
ภายในครอบครัว อ๋อครับ ครับฮะเดี๋ยวจุดนี้เดี๋ยวเราคงมาลงลึกกันนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ขออนุญาตพักกันก่อนสักครู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดีผมก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆแล้วก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ ถึงจะทัน
เมื่อสักครู่นี้คุณมนพูดถึงธุรกิจซึ่ง ก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นธุรกิจครอบครัวนะฮะ
ค่ะ
แม้ว่าจะแตกแขนงไปต่างๆมากมายแล้วตอนนี้ก็มีมืออาชีพเข้ามาร่วมงานแล้วก็ได้สะท้อนอย่างหนึ่งว่าความเป็นครอบครัวของทางคุณมนเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปึกแผ่น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในทางธุรกิจด้วยไหม
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าการทำงานทุกคนเวลาที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีว่าเราทำเพราะอะไรเนี่ยค่ะความสุขในการทำของเขาเกิดจากอะไรอย่างของตัวมันเองเนี่ยก็คือจากครอบครัวเรารู้สึกว่าเราทำเนี่ยเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระ
อืม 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 อืม
คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะก็คือแล้วแต่ค่ะว่าเป็น motive ของแต่ละคนในการทำงานค่ะ
คุณพ่อคุณแม่พยายามบอกไหมว่าเป้าหมายชีวิตของคุณมนควรจะเป็นอย่างไรแล้วก็ตัวที่เวลาคุณมนมาสัมผัสเองเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างไปจากที่คุณแม่
เป็นเรื่องของแผนงานในการทำงานหรือเปล่าคะก็คือ
อืม
มันเป็นการแชร์กันมากกว่าค่ะว่าเราอยากจะเห็นเนี่ยค่ะธุรกิจบ้านเรานะคะในครอบครัวออกมาเป็นในลักษณะไหนก็เป็นการช่วยกันคิดช่วยกันแชร์ว่าเรามองว่าเป็นยังไงได้บ้างแต่อย่างค่ะ
อืม เอาอะไรเป็นตัววัดนะตัวความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือว่าอะไรยังไง
เป็นในเรื่องของสิ่งที่เราอยากจะทำและอยากจะเห็นมากกว่าค่ะเราอยากจะเห็นออกมาเป็นแบบไหนค่ะ
อืม เพราะว่าธุรกิจทุกอย่างก็ยังอยู่บนความเสี่ยงถูกไหม
ค่ะก็ทุกๆธุรกิจอะค่ะไม่มีธุรกิจไหนที่ไม่เสี่ยงทุกธุรกิจเสี่ยงเหมือนกันหมดค่ะ
ยิ่งธุรกิจเรื่องอัญมณีเรื่องทองคำเนี่ยยิ่งมีความเสี่ยงสูงไหม
มองว่าทุกๆอันนะคะไม่ต่างกันในของทุกธุรกิจที่เรา
อืม
ทำงานนะคะมันมีความเสี่ยงหมดแต่ว่าเราจะบริหารยังไงเราจะ
ครับ
manage มันยังไงเท่านั้นเอง
อย่างที่เราได้คุยกันตอนต้นบอกหมายต้องถือว่าเกิดบนกองเงินกองทองนะเพราะว่าค้าทองคำจริงๆด้วยทองคำแท่งด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะทำบุญมาดีค่ะ
นะครับแต่ว่าก็เป็นคนที่ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยมีบางคนบอกว่าใช้ชีวิตค่อนข้างจะพอเพียงมากอันนี้เป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ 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 ก็ใช้ชีวิตมองว่าเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตของเราแบบไหนมากกว่าอย่างบางทีมันจะรู้สึกว่าเรามีเรื่องที่ต้องทำในชีวิตเยอะมาก
อืม อืม
เยอะแบบเยอะมากแต่บางครั้งถ้าเราลองเอามา list จำไม่ได้ว่าใครสอนมาเหมือนกันค่ะแต่นานแล้วค่ะก็คือเป็นสิ่งที่เราทำกันว่าถ้าเราเอามา list ใส่หน้ากระดาษมันอาจจะเยอะมากเป็นสัก2หน้า3หน้าแต่ถ้าเหลือสิ่งที่มันจำเป็นกับเรา
อืม อืม
จริงๆแล้วมันจะเหลือสักกี่อย่าง เนี่ยค่ะก็คือทุกวันนี้ที่ทำมาในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็จะทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะไม่เสียใจว่าถ้านั้นอะเราลืมทำไปแล้วเรายังไม่ได้ทำคือเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วพอเรา
อืม อืม
list ออกมาอย่างเงี้ยเราจะเริ่มเห็นแล้วอันไหนที่มันจำเป็นกับเราจริงๆอันไหนที่จะส่งผลกับเราจริงๆแต่จำเป็นไม่ใช่ต้องเป็นในเรื่องงานเฉยๆอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวเป็นในเรื่องของสุขภาพพวกนี้ค่ะอย่างมีผู้ใหญ่ท่านนึงก็เคยพูดถึงในเรื่องของการทำงานเหมือนเทียบชีวิตเราเหมือนวงกลมมีอยู่3วงในครอบครัวมันควรจะ
อืม อืม
balance กันให้ดีเพราะว่าอย่างงานเนี่ยไม่ควรจะใหญ่เกินไปสุขภาพก็ไม่ควรจะเล็กเกินไปครอบครัวก็เหมือนกันก็พยายามจะ
อืม อืม
balance 3อย่างเนี่ย
ในสามห่วงเนี้ย
ใน3ห่วงนี้ทำยังไงก็ได้ให้มันพอดีเกินไปเราไม่ทำงานเยอะเกินไป
แต่ก็ไม่ได้ไปกำหนดตายตัวว่ามันจะต้องเป็น 30 30อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอืม
ค่ะ ไม่ค่ะแต่คือทำยังไงให้มัน balance ใน 3 อย่างนี้ค่ะ
อืมอืม อาจจะหมุนเวียนไปได้บ้างใช่ไหมตามช่วงเวลาหรือยังไง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็คือโดยรวมอะค่ะก็จะค่อนข้าง balance นะคะเพราะว่าอย่างสมมุติว่าการที่เรา manage เวลาของเรากับในเรื่องของครอบครัวนะคะเราก็จะรู้สึกว่าเอออันเนี้ยสำคัญหรือเปล่าหรือบางทีอย่างสมมุติถ้ามันมีเรื่องบางเรื่องแทรกขึ้นมา
อืม
แต่ว่าเราเทียบแล้วอะอันไหนสำคัญกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆบริหารไปค่ะ
ครับ อย่างเรื่องทำร้านอาหารนี่เป็นเรา
ค่ะ
list ดูแล้วว่าน่าจะทำหรือยังไงเห็นทราบว่าก็พยายามจะมีธุรกิจอีกอันหนึ่งก็คือร้านอาหาร
ค่ะ ตอนนั้น เริ่มแรกเนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มทำงานได้ปี2ปีแล้วเรายังตอนนั้นก็คือเหมือนเรายังเป็นก็ยังถือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วกันค่ะเรารู้สึกว่าเราน่าจะได้ทำในสิ่งที่เรารักแต่ถามว่าเรารู้หรือยังว่าเรารักอะไรเรายังไม่รู้เพราะเราเพิ่งเรียนจบตอนนั้นก็เห็นใครๆก็เปิดร้านอาหารเราก็เลยอยากเปิดบ้างเพราะว่ามองว่าถ้าเราได้เปิดร้านอาหารเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยมันคงดีเราก็เริ่มทำแล้วเราก็รู้สึกพอผ่านไปปีนึงเรารู้สึกว่าก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เรารักนะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็คุยกับคุณแม่มันเป็นช่วงที่เหมือนมีคำถามกับตัวเองสัก2-3ปีได้จนคุณแม่บอกว่าลูกมันมี2แบบนั้นแล้วแต่ว่าลูกเลือกจะมองแบบไหนแบบแรกเนี่ยเราทำในสิ่งที่เรารักกับแบบที่2เนี่ยแม่บอกว่าทำไมเราไม่ลองมองอีกมุมนึงล่ะทำไมเราไม่เริ่มรักในสิ่งที่เราทำ
อืม
เนี่ยค่ะพอค
อืมุ
ณแม่พูดคำนั้นแต่ว่าเนี่ยค่ะกว่าคำนี้จะเข้าใจกว่าตัวมนเองจะเข้าใจมันใช้เวลาประมาณ
อืม ใช้เวลาพอสมควรอืมอืม
2 ปี3 ปีนะคะก็คือพอเริ่มเข้าใจว่าอ๋อเออทำไมเราไม่เริ่มรักกับสิ่งที่เราทำเราเริ่มสนุกกับสิ่งที่เราทำละพอเราเริ่มมองอีกมุมนึงมันทำให้เรามีความสุขกับการทำงานมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะร้านอาหารก็จุดเริ่มต้นก็เป็นแบบนั้นทำมาเรื่อยๆแล้วก็นี่ก็ขึ้นปีที่6แล้วค่ะก็ยังทำต่อเนื่องก็ขยายต่อค่ะ
อืม อืม เหรอฮะเป็นร้านอะไรยังไงพอจะเล่าสู่กันฟังได้ไหมครับ
ค่ะ เป็นร้านอาหารจีนนะคะเป็นพวกข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดอย่างเงี้ยค่ะก็ทำ
อ๋อหุ้นกันหรือว่า
หุ้นกันค่ะกับลูกพี่ลูกน้องค่ะก็ทำด้วยกันค่ะแล้วก็
อ๋อ อืมอืม อ๋อตอนนี้เขาขยายสาขาไป
ขยายใช่ค่ะแต่ก็ขยายมีเอาแฟรนไชส์มาลงอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณเนี้ยเกิดเป็นร้านกาแฟเป็นฟาสต์ฟู้ดเพิ่มพวกเนี้ยก็มองว่าเป็นงานอดิเรกเพราะว่าอย่างที่เราทำก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราทำงานเสาร์อาทิตย์เราก็ว่างพอว่างเนี่ยค่ะมันก็แล้วแต่มันจะไปหาอะไรทำเพิ่มหรือไปเรียนอย่างตอนที่มาลงเรียนปริญญาโทอีกใบหนึ่งที่รามคำแหงก็เป็นการเรียนเสาร์อาทิตย์อย่างตอนนี้ลงเรียนปริญญาเอกที่ยังเรียนไม่จบมาหลายปีแล้วเหมือนกันเนี่ยค่ะก็เป็นเสาร์อาทิตย์คือพอช่วงที่เป็นวันหยุดเราก็อยากจะหาอะไรทำเพราะว่าชีวิตเนี่ยเราใช้ชีวิตเดิมๆอยู่แล้วจันทร์ถึงศุกร์เราทำงานที่เป็นงาน
อืม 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 อืมอืม ครับ
routine แต่ถ้าเราได้เห็นอะไรใหม่ๆเราได้มันก็จะทำให้เราได้เห็นมุมมองที่แตกต่างออกไป
ยังคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้เริ่มมองเจอหรือยังว่าจะต้องทำอะไร
ก็ ตอนนี้ที่ทำก็คือกำลังอยากจะขยายร้านอาหารเพิ่มเนี่ยค่ะแล้วแต่ค่ะจุกๆจิกๆแล้วแต่ช่วงบางจังหวะออกไปแค่นั้นเอง
อ๋อ อืม มันยังไงมันเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหรือว่ามันมีอะไรที่เข้ามาเติมเต็มในส่วน
มันก็ทำ ค่ะมัน
ตัวเรา
ก็ทำไปได้นะคะแล้วก็ทำถือว่าทำไปได้ดีแล้วกันแล้วเราก็สนุกกับการทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันยังมีโอกาสในการขยายอยู่เราก็อยากทำเพิ่มค่ะแต่ก็เป็นช่วงวันว่างๆก็เข้ามา
อืม อืม มันเกี่ยวอะไรกับธุรกิจทองอะไรที่เราทำไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะแต่ว่า
อืม
จริงๆแล้วเป็นคนเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าการที่เราทำทองแล้วเราจะข้ามไปทำอย่างอื่นคือเป็นไปได้คือทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้หมดเพราะว่า
อืม อืม
เกิดมาก็ไม่ได้เกิดมาบนธุรกิจทองคำทุกอย่างเป็นเรื่องของการเรียนรู้เราพร้อมจะเรียนรู้แค่ไหนเราพร้อมจะปรับมันแค่ไหน
มันการเป็นการลดความเครียดในการทำธุรกิจไหมอย่างธุรกิจทองคำเนี่ยมีบางคนบอกโอ้โหตื่นมามอนิเตอร์ข่าวสารตลอดเวลาเลยเพราะราคามันเคลื่อนไหวเราต้องคาดการณ์แนวโน้มราคาอะไรต่าง
ค่ะ ค่ะ มองว่าแล้วแต่คนมองเพราะว่าถ้ามองแบบนั้นอาจจะมองว่าทำร้านอาหารยิ่งเครียดเพราะมันจุกจิกกว่าถูกไหมคะมันมีการคุมต้นทุนดังนั้น
ๆอืม อ๋อ ใช่ใช่ต้องแต่บางคนบอกว่าไม่ได้เลยฉันไม่ยอมให้ใครจ่ายกับข้าวเลยฉันต้องจ่ายกับข้าวเองอืม
ขึ้นค่ะ ใช่ ก็คือแล้วแต่ว่าเราเลือกที่จะมองแบบไหนมากกว่าค่ะ
อืมเอาแล้วของคุณมนต์มองยังไง
ก็สนุกนะคะมันว่ามันสนุกกับการทำงานค่ะ
ทั้งงานทองคำก็สนุกงานร้านอาหารก็สนุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างงานร้านอาหารจริงๆแล้วเนี่ยมันทำมา6ปีแล้วคือเราก็ลงไปที่ร้านอาหารไม่มากนักคือลักษณะการทำงานเนี่ยคือระบบเดินของเขาเองคนที่อยู่กับเราเนี่ยเขาก็คือทุกคนก็เดินของเขากันเองเราเอาเวลาไปลงตรงส่วนนั้นก็ไม่มากนักอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ฟังอย่างนี้ก็หมายความว่าธุรกิจที่ทำแน่นอนล่ะไอ้เรื่องของกำไรเนื่องจากว่ามันก็เป็นเป้าหมายในการทำธุรกิจอยู่แต่นอกเหนือจากเรื่องของกำไรเรื่องของผลประกอบการแล้วเนี่ยความสุขก็เป็นอย่างหนึ่งแล้ว
ค่ะ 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 ใช่ความสุขความภูมิใจเราเห็นสิ่งที่เราทำเนี่ยเหมือนต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยค่อยๆโตขึ้น
อืมอืมอืม
อาจจะโตเป็นต้นใหญ่บ้างอาจจะเป็นไซส์กลางบ้างแต่มันก็คือความภูมิใจของเราค่ะ
อืม อ๋อ แล้วก็อาจจะพูดได้ว่านาทีนี้จะบอกว่าทำในสิ่งที่รักนี่ก็ไม่ต้องตั้งคำถามแล้วเพราะว่าเรารักในสิ่งที่ทำอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่เพราะจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเรารักอะไรเราชอบอะไรแต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราทำออกมาแล้วเราทำได้ดีพอเราทำได้ดีมันก็เกิดความภูมิใจในสิ่งที่เราทำ
แต่ที่คุณแม่สอนนะอืม อืม อืม รู้สึกตัวเองเป็นคน hyper ไหมเพราะฟังดูเนี่ยเรียนก็ยังต้องเรียนโทต่ออีกใบหนึ่งเอกก็กำลังรออยู่งานก็มีอะไรทำ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ต่างๆมากมายเต็มไม้เต็มมือ
ก็รู้สึกว่ามันสนุกมันได้ปรับไปเรื่อยๆได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้เห็นอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใช้ชีวิตพักผ่อนไหม
พักผ่อนค่ะ
ท่องเที่ยวหาประสบการณ์หาเรื่องราวอะไรที่
ค่ะ ก็เที่ยวเหมือนกันค่ะก็วันว่างเนี่ยก็แล้วแต่ค่ะไปต่างจังหวัดก็มีไปชอบเป็นคนชอบทะเลบางทีก็จะไปเที่ยวทะเล
อืมอืม ไอ้บอกชอบทำบุญ
ค่ะก็เป็นคนชอบรู้สึกว่ามันก็เป็นการให้แบบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราให้เพราะว่าเรามีความสุขกับการให้แค่นั้นเองค่ะ
อืม อืม สรุปเลยคิดว่าตัวเองเป็นคนใช้ชีวิตแบบยึดหลักแห่งความพอเพียง
ค่ะ ก็
อันนี้ถูกต้องเลย
มองว่าไปเรื่อยๆมากกว่าคืออะไรก็ได้ที่ทำให้เราทำแล้วเรายังรู้สึกมีความสุขกับมันเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราคิดดีทำดีมองแบบเนี้ยค่ะ
อืม วันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับคุณมนต์ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮะ
น้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดีผมก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมให้แอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สอนนักศึกษาเหมือนกันว่า
อืม
อย่าเข้าใจผิดว่าการมีเงินเยอะ การมีทรัพย์สมบัติมีลาภยศ
อืม ต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆมีรถหลายๆคัน
ใช่ มันถึงจะทำให้มีความสุข จริง ๆแล้วการมีรถคันใหญ่
อืม
ๆ มีรถที่หรูหรา มีบ้านหลังใหญ่ ๆ มันแค่ความสบายเท่านั้นเอง
อืม
การมีเงินช่วยให้เรามีความสบายมากขึ้นแต่ไม่ได้ช่วยทำให้เรามีความสุขมากขึ้น
อืม ท่านผู้ชมครับแขกของเราแม้ว่าจะออกตัวนะครับว่าอายุยังน้อยเพิ่งจะมีประสบการณ์ทำงานไม่มากนะฮะแต่ว่าเราคงต้องตระหนักนะครับ ว่าคุณมนนั้นเนี่ยฝึกงานตั้งแต่อายุยังน้อยๆโดยคุณมีคุณพ่อคุณแม่คอยให้คำแนะนำเพราะฉะนั้นประสบการณ์ต้องถือว่ายาวนานและก็ขณะเดียวกันเรื่องของการเรียนรู้จนสามารถใช้ชีวิตบนหลักของความพอเพียงได้นี่ก็ต้องถือว่า มีประสบการณ์และก็การบ่มเพาะมาอย่างโชคโชนทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวที่ เราคงจะเก็บเกี่ยวกันได้แล้วก็หลายคนก็คงจะมองในเชิงเปรียบเทียบได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือ